ช่วงนี้เรากินเห็ดบ่อยนะ เราจะเปลี่ยนมากินผักบ้างนะคะ อันนี้มันก็ไม่ใช่สระนะคะ มันก็เป็น บวกบวกพอมันมีน้ำมามันก็ผักบุ้งนะคะ มันมีผักบุ้งแล้วก็ ผักกระเฉดอยู่นะคะเนี่ย เราจะเก็บผักบุ้ง ไม่มีปลานะคะ หากจะเอาไป ไปผัดนะคะ ทางเหนือเป็นห้องเอาไปนาบนะเจ้า จิ้มกับน้ำพริกกะปินะคะ อร่อยนะคะ นี่กำลังงามๆเลยนะคะ ยอดงามๆอวบๆ ช่วงหน้าฝนนี่ก็ ของกินเยอะนะคะ ใครไม่มีก็มาเอาได้เด้อที่บ้าน ไม่ได้เก็บหลายวันแล้วค่ะ เป็นอาทิตย์แล้วนะ เพราะของกินเยอะ ช่วงนี้กินแต่เห็ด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  เดี๋ยวเราจะเก็บผักบุ้งนะคะ แล้วก็เนี่ยผักกระเฉดนะคะ ผักกระเฉดหรือผักหนองน้ำเนาะ ก็เอามาปล่อยนะคะ เอามาปล่อย พอหน้าแล้งมามันก็ตาย พอมันมีน้ำมันก็ขึ้นนะคะ เพราะมันมีรากของมันอยู่นะ เราจะลงมือเก็บกันนะคะ เราจะเก็บยอดอ่อนๆไปปลายก็พอแล้ว เพราะว่า จะเก็บ เอาไปผัดนะคะ เก็บอย่างนี้ ไม่ต้องเด็ดเพิ่มนะคะ ประมาณนี้พอนะคะ โอเคค่ะ